อุ้ยเป็นเหงาเลยพี่น้องตัวนี้
พี่น้อง
แม่พี่น้องกันจังสีเป็นตาสะออนอยู่นี่
สะออนอยู่จ้า
โอ้ย
สามดอก
ไปกันตามหากันนั่นได้แดงขาลายนี่
พี่อีก
อู้อาดลาดอยู่พี่น้องดอกนั่นพูด เดินทางหอดตีนเขาตีนภูสองตราดพี่น้อง มาสายแน่มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศรถพี่น้องรถขึ้นภูสองตราด
อยู่เทิงอยู่ภาคเทิงนี่ก็หลายเด้
ว่าแม่น200คันอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ นะ สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ มาลุ้นขึ้นเขาขึ้นภูสองตราดนำกันมื้อนี้พี่น้อง ลุ้นกับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเกดกะตามคำเรียกร้องของ FC ว่าอยากให้ขึ้นภูเนาะจ้า กะลองพา FC ขึ้นภูบ้างจ้ามื้อนี้
จัดไปพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตีนเขานำพี่น้องตีนภูเบิ่งแน่รถพุ่นสิยังบ่ละเฮ็ดข้างบนนั่น พูน พูน เฮ้ยรถพี่น้องเอ้ย ผู้มันขึ้นก้อนเพิ่นก็สิเอาเบิดแล้วบ่จักคือ พูน มาทีมงานมาสายเฮา เขาสิเหลือไว้ให้บ่ล่ะ เบิ่งรถแน่พี่น้องปุ้ยโผดแห้ง มีอยู่ดอก100 200คันเนาะ ปุ้ยสิว่าแม่นทุกคมใหม่เลยพี่น้องรถจอด เอาบ่ทันผ่านพักแรกอยู่ สู้ๆ เอาขึ้นหอดหลังเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมานี่มาลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่น้องที่มีเฮ็ดหยังแหน่ เอาช็อตแรกแหกหมานเป็นแดงขาลายกำลังเริ่มขึ้นพี่น้อง
กำลังเริ่มเนาะ พี่
มันต้องรออีกประมาณ2 มื้อ แต่ว่ารอบ่ได้ดอกพี่น้อง
รอบ่ได้
อยู่ตีนเขารถว่ามัน200คัน
ก็ได้พอแล้วก็ต้องเอาเด้นี่
มันหน่อยๆล่ะพี่น้องแกงแซ่บอีกจุ่มนึง
อุ้ยเนาะ
ที่เกิดหลายอยู่เพิ่นหักดอกบ่ทันใหญ่เนาะตัวนึงก็ยังเอาไปกินมา
แม่น
เพิ่นก็มิน2ดอกพี่น้อง ขึ้นเขาสายแน่อาจสิบ่ปานใดเด้อพี่น้อง บ่แน่คือกันละเนาะ
จ้า
ตัวนี้เป็นเห็ดขี้เถ้าพี่น้องมึงเนี่ย
พี่ดอกบานเพิ่น
ทางอื่นเขาเจ้ากินอยู่เด้แถวบ้านเฮาบ่ค่อยกินกันแดงขาลายพี่น้อง
อีกดอกนึง
ใส่ละ โอ้โหคุณ
ใส่ไปตอง
เพิ่นกำลังขึ้นใหม่เด้อพี่น้องนะ <laughs> มาสังเกตก็บ่เห็น
เนาะ
คันรุ่นนี้ของเห็นเร็วนี่ปูนขาเต็มกำเลยพี่น้อง เป็นเห็ดที่มีราคาแพงอีหลีเพิ่นแซ่บพี่น้องเพิ่งหวาน เอาเพิ่งหวานอีกพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เผิ้งหวาน
อันนี้
เอาคนดอกหนึ่ง เอาเลย เอา ตัวนี้เผิ้งหลังแตกพี่น้องบางคนก็เอิ้นเผิ้งต้นไม้
เผิ้งหลังแตก แม่น
กินได้คือกัน ขมขาลายพี่น้องตัวนี้ หรือว่าเผิ้งหวาย
ปูนขา
อุ้ยเนาะ ตอนจูมคือสิดอกใหญ่ครับ
แม่น อีกดอกหนึ่ง
เครื่องข้างหลังเขามันสิเป็นดินสมบูรณ์พี่น้อง เห็ดก็เลยดอกใหญ่พู้น
ปูน แต่ว่าถุยเปื่อยหลาย
เปื่อยถิ่มหลายแฮงเนาะ น่าเสียดาย แม่น ปานนี้คนขึ้นมาซุมื้อ เห็ดบดดินพี่น้องมานี่
ได้ โอ้ย
ขายาวแฮง นี่ละ ต่อไปเพิ่นสิเกิดพวกเห็ดเผิ้งยกไปนี่
แม่น เนาะ เขาเจ้าเก็บเห็ดเผิ้งแดง เขาเก็บเห็ดบดดิน
ตัวนี้เผิ้งต้นไม้หรือเผิ้งหลังแตกพี่น้อง
ว่าเพิ่นอ่อนลงงาไหม
เผิ้งหวานพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เผิ้งหวาน
เผิ้งหวานจ้า
ตัวนี้แดงขาลายพี่น้อง อุ้ย อยู่ใต้ใบตองอยู่เนาะ เอา จะเกดเจอแดงขาลาย โอ้ย พี่น้องขา
เป็นหมู่เลยเด้อจ้ะ
เอา พูดขาเพิ่น
พูน พูน เป็นสายไปเลยพ่อใหญ่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เดี๋ยว เดี๋ยว
ปีหน่อยกำลังขึ้น
กำลังขึ้นจ้า
พุ่นครับพุ่นพี่น้อง เป็นสายเลยค่ะ ตอนหนายายเกด
ก็เป็นหมู่
ส่วนมากที่พ้อแต่จูมเนาะ
แม่นจ้ะ พี่เบิ่งแน่
พี่น้อง จูมตาสะออนแฮง อุ้ย
จงไว้เบิ่งแน่ มีแต่เสื้อนี่
เสื้อเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาแม่มีแต่งามๆ พี่น้อง เอาได้เก็บนำเพิ่นแหละแดงขาลายบาดนี้
ขาเป็นขาอีกแล้ว
นี่คันพอจังสีมันอยู่
แม่นจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่
สองสามมื้อสิคักอยู่ดอกพี่น้องแดงขาลาย
มันแม่นอยู่บ่
แต่ว่าคนก็หลายแฮง พวกคนเซียนเพิ่นก็สิหมานอยู่ดอกพี่น้อง หลังเขาสองตาดนี่
ของเฮาบ่ฮู้
ถ้ามือสมัครเล่นก็สิบ่ปานใดพี่น้อง
เจละดอกเนาะ
พอเฮาบ่ฮู้หมายได้อาศัยย่างไปตำเอา ฮะ นี่ก็ถือว่าดีแล้วล่ะพี่น้อง หยังตัวนี้
เผิ้งอัน
เผิ้งท่าม
เผิ้งท่ามกับแบบเฮาเก็บมาก่อนเนาะ เอา
นะ มีหลากหลายเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง ป่าแถบนี้ เอา ตัวนี้เผิ้งข้ามพี่น้อง เผิ้งข้ามหรือว่าเผิ้งท่ามนี่ล่ะพี่น้องนะ นั่นดอกหนึ่งนะ
ใช่ โอ้ย ไหนวะ อีหยังอันนี้เพิ่นเนาะ
เอา บดดินพี่น้อง กำลังเริ่มโผล่
เพราะว่าป่าลางป่าเทิงเนาะ
เพิ่นกำลังเริ่มเกิดเด้
แดงขาลาย
แดงขาลาย เห็นแต่ดอกเพิ่นเลยเบิ่งบ่ออกพี่น้อง
นั่น
นั่นขาลายอีหลี
ขาลายอีหลี
พี่ทางหลังพี่น้องเป็นเงาเลยพี่น้องตัวนี้
พี่น้อง
นี่พี่น้อง คันจังสีเป็นตาสะออนอยู่นี่
สะออนอยู่จ้า
โอ้ย
สามดอก
ไผก็ตามหากันนั่นได้แดงขาลายนี่
พี่อีก
อู้ อาดลาดอยู่พี่น้องดอกนั่น โอ้ย ยางงามพี่น้อง
ผุนทางผุนเห็ดเผิ้งข้ามพ่อใหญ่
ทางผุนเผิ้งข้ามพี่น้อง ผุนเป็นเงาอยู่คือกัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ย มาเป็น
เอา ถ่ายยากเลยเด้อพี่น้อง มันเผิ้งถ้ำพี่น้อง
อุ้ยเนาะ หายคนเฮ็ดเผิ้งเขาดงเนาะ
คือเผิ้งเขาดงแฮง
แม่น
เผิ้งเขาดงกลายพันธุ์บ่จักคือ <laughs> แซ่บคือกันพี่น้อง อีกดอกนึง มันแต่ดอกบานแต่เนาะ
เว้าเรื่องหกนี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง
เพิ่นเกิดหก อีก 3-4 มื้อพี่น้องเพิ่นสิเกิดแบน ขาหยังแดงซี่
เอามาง้ออะไรง้อดีแท้
ขาหยัง อุ้ย คือคักแท้ยายเกดบาดนี้
คักยังวะ
ขมขาลายพี่น้อง มีแต่ขาทอแขนนี่บาดนี้ พูด
แม่นเบิดนี่
แม่นเบิดเอาโลด
เก็บเด้อ
เดี๋ยว อย่าฟ้าว
อย่าฟ้าว
กล้องเข้าไปก่อน
ผม
ย่างเร็วบ่ได้ ย่านเหยียบเห็ด
แม่น แม่นเบิด แม่นเบิดพี่
เอาพี่น้อง
เต็มโพดเลย
เต็มโพดเลยบาดนี้ เอาขมขาลายก็เอา
เอาละ
แซ่บเด้อพี่น้องนี่
ปูนเป็นหมู่เลยเด้อจ้า
ขมขาลายหรือว่าเผิ้งหวาย มันก็สิมีรสขมอยู่นิดๆ พี่น้อง ขมบ่แฮงดอก ขมพอดีแซ่บ
แขนอันตัน เอาพุ่นก่อน
สองจุ่มงาม
เข้ามาจังได๋ล่ะข่อย ข่อยคือมึนนะ พี่อีกพ่อใหญ่
เกิดหกแฮงเนาะ ดอกนี้ก่อน
นั่นเด้อดอกหนึ่ง
เอาเดี๋ยวซ้ายกล่อง อีกดอกหนึ่ง ยายเกดมาบ่ได้ อุ้ย ขาเบิ่งแน่พูน
ขายังวะ
อุ้ยเนาะ
อุ้ย
เอาไปดอกนี่
นี่แม่นเบิดได้จุ่ม
ไหนล่ะ
นี่เด้ ได้บ่ นิ่ม นี่เด้
เอา ได้เปลี่ยนตาแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
มาเปลี่ยนมาได้
ตานั่นเต็มแล้วเนาะ
โอ้ย เต็มแล้วจ้า
เอา เพิ่นบานแต่ว่ายังหนุ่มอยู่พี่น้องตัวนี้
หนุ่มอยู่จ้า
อุ้ย เป็นสายเลยบาดนี้
ยังไปโพดไปโพดให้พ่อใหญ่
เกิดคักแฮงขมขาลาย
อุ้ย
แดงขาลายได้บ่ทันหลายพี่น้อง
ได้แต่ขมขาลายเนาะ
ขมขาลายนี่คักแฮงพูน พูน
แม่
เอ้ย พี่น้องก็หลายขนาดสนั่นฟันเฟินเลยพี่น้อง เอา เอาเลย กล้องไปบ่ได้ มึงนี่
อุ้ยเนาะ
เอ้ย แต่คันจักสี่หมานเร็วพี่น้อง เต็มตา
เร็ว ข่อยยังเอามาสามตา
เอามาสามตาเนาะ
แม่น
เอา ตาหนึ่งเสือเต็มไปแล้วพี่น้อง
เห็ดแดงเนาะ ผุ่นพ่อใหญ่สอง
นี่พี่น้อง แต่ละจูม พี่ดอกของ
บุ้ย
เบิ่งแน่พี่น้อง อ๋อ ทางนั้นก็เก็บเห็ดพอทางนั้น
มีเหลี่ยมเอ้ย
เอิ้นกันสนั่นฟันเฟินเลยพี่น้อง
เอาพี่ก่อน
เบิ่งแน่พี่ เอา หกแน่เด้อพี่น้อง การถ่ายทำก็มีบังแน่
แต่ว่าผู้เก็บตัวนี้นั่งเลย
นั่งเลยเนาะ
มานั่งบ่ได้
นั่งเจ็บๆโลด มันจังเก็บได้ถนัดผู้
ปูน
อุ้ย แม่นเบิดตัวพี่ พี่น้อง มีแต่เห็ดพี่ เอา เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน พูน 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 แต่ว่าเพิ่นหกแน่พี่น้อง พูน ดอกใหญ่ๆ พูน พูน แม่นเบิดเลยตัวพูน
แม่นเบิดนี่หว่า
ฟังทางพี่ก็แม่นเนาะ
พี่
พี่ ทางยายเกด ต่อหน้ายายเกดก็แม่นพี่น้องพี่ เอา แพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง
แต่สะออน
เบิ่งความหลากหลายของเห็ดพูน
มึงเด้อ
เกิดคักเกิดแน่
พูน
พูน แม่นเบิดติดฝั่ง
แม่นเบิด
เอาเลยยายเกด
ลุยแล้วเนาะ
ลุยเลย
อุ้ย ไปเก็บนำเพิ่นในตอนนี้ พี่จ้า
บอกบางเทื่อก็สั่นเด้อพี่น้อง คนถ่ายทำก็ได้ พ้อเห็ดก็ตื่นเต้นคือกัน
อิหยังล่ะ
อิหยัง
กบ อุ้ย อุ้ย บ่แม่น
กบโดดน้ำบ่ เอา พี่ดอกเนาะ
จะไปเป็นไผเนาะ
เสียงสนั่นฟันเฟื่อนเต็มหลังภูเลยพี่น้อง
นี่ล่ะ
จุ่มนี่แต่จุ่มงาม
อยู่ฝั่งห้องเลย
เอามาสามตาก็สิเต็มสามตาเด้อ เสื้อเพิ่นแนวนี้ เสื้อเกิดเต็มเลยเนาะนี่พี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอ้า หมานขมขาลายนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้อง มีแต่ขาอวบๆ พู้น
ขาเป็นขาผู้เก็บแล้วนี่ นี่
เบิ่งแน่ ทั้งพี่เป็นสายเลยบาดนี่ เอ้ย คักแฮง
ตาสะอ่อนเนาะ
เอ้า
อุ้ย แซ่บแต่เด้อนี่ พ่อใหญ่
มันสิขมนิดเดียวพี่น้อง นี่ ขมบ่แฮงดอก ขมส่ำหวายนี่ คือกันละกับแกงหวาย
แม่น ก็ต้มน้ำออกยังอำลำ
ถ้าเอฟซีพี่น้องที่ชื่นชอบแกงหวายนี่ อันเดียวกันเลยพี่น้องนี่
เด้อจ้า คุณพี่น้องเอ้ย พี่อีกพ่อใหญ่
มันสิบ่ขมคือเห็ดเผิ้งยูคา
แม่นจ้ะ
ถ้าไผเคยกินเห็ดเผิ้งยูคา สิกินเห็ดตัวนี้สิบอกว่าบ่ขมเลยนี่
อุ้ย เนาะพ่อใหญ่
มาตำเอาหมู่เห็ดเผิ้งขมขาลายหมู่เดียวเต็มอยู่ดอกสองตาบาดนี้
เฮ้ย แต่ว่าดอกบานส่ำหนึ่งบ่เอาเนาะ
ดอกบานส่ำหนึ่งบ่เอา
พี่น้องมันก็ทางมาคือกัน
พี่
อุ้ยเนาะ เอา เดี๋ยวค่อยตัดขานำก้นเนาะ มันหก
ตัด แฮง มันหก ถอดเอาเลย เอา ตัวนี้ได้บ่ยะเกต
อุ้ย ได้แล้วเนาะ
บ่ทันเฒ่าได้นี่ กำลังบาน
เดี๋ยวเด้อ ข่อยมือเส
เก็บเห็ดจนเมื่อยเนาะ
อุ้ย
คักแฮงพี่น้อง หม่องเพิ่นเกิดสิ หกก็หก
อุ้ย
เอ้า บ่หมานนำเพิ่นแดงขาลายกับหมานขมขาลายนี่ก็สุดยอดแหละพี่น้อง
มึงแน่
สองดอกได้บ่
โอ้ย ได้ติละพ่อใหญ่
พี่ ดอกพี่งามแฮงพี่น้อง
อุ้ย
จุ่มขึ้นใหม่ก็มีพี่น้อง
พี่ ป๊าด แต่สะอ่อน
สุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้ ตั้งหาก่อนคอแห้ง
โอ้ย เป็นสั่นอยู่พี่พ่อใหญ่
ขมขาลายบ่
แม่นนี่ของผม
มันขมขาลายกันนะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าอยู่พี่น้องขึ้นป่าสวยๆก็มันอยู่ ออกติดฮ่องเลยบ่
ออกติดฮ่องเลย
เอา คนถ่ายทำสิไปนำฮ่องได้บาด
เออ มาเลย พอมันออกฝั่งฮ่อง
ออกติดน้ำเลยพี่น้อง คนถ่ายทำอยู่น้ำเด้อพี่น้องบาดนี้
คนเก็บทั้งโคก
คนเก็บอยู่ฝั่ง เพิ่นมักออกรอฝั่งห้วยพี่น้อง เพราะว่าฝนรอบก่อนนั่นเพิ่นสิซุ่มแค่ฝั่งห้วย
มึงแน่พี่ โอ้ย อย่าแต่เฮ็ดคือเมื่อยเลยนะ
<laughs> แต่ว่าฝนรอบนี้เนี่ยเพิ่นสิเกิดโน่นเด้อพี่น้องบาดนี้
แม่นจ้ะ
เพิ่นเกิดตามสภาพฝนนั่นล่ะ ที่ขาวๆเห็ดหยังตัวนี้
หมู่
โอ้ กินได้อยู่
กินได้อยู่จ้ะ
บ่ขมได๋ กินได้อยู่ พี่ มาเอาดอกพี่ นี่ดอกงามๆ
อุ้ย
ยังอยู่บ่ทั้งเทิง
ยังจุ่มหนึ่งพ่อใหญ่
ไหนล่ะ
นี่เด้
เอาเลย กล้องไปยาก เปิดเดี๋ยวเพิ่มลงมา อีกดอกหนึ่ง ที่จริงเห็ดเผิ้งดอกขาวๆนี่กินได้คือกันเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นนิ่มเร็ว นั่น ดอกขาวต่อหนาน หยิบเบิ่งยายเกดนะ นั่น เออ เนี่ย จริงๆ กินได้ถ้าพ้อจูมเพิ่น
เอฟซีเอิ้นเห็ดเผิ้งหยัง ทักมาเด้อจ้ะ คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่
เก็บไปแกงกินกะแซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่าคันเพิ่นได้บานแล้วเพิ่นนิ่มเร็ว
แม่นจ้ะ
เปื่อยเร็ว ก็เลยบ่เอา เอา รอตามฝั่งฮ่องนี่ล่ะ จูมเห็ดตุปุอยู่ นั่น มาสายๆ กะหมานคือกันล่ะพี่น้อง นั่น ดอกหนึ่ง
เอาไว้ซะ
เอาไว้เนาะ บรรยากาศบนหลังเขาก็เริ่มมีน้ำขังแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มซุ่มซื่นแล้วบัดนี้ หลังจากนี้ต่อไปก็สิสารพัดสารเพเห็ดละพี่น้อง แต่รอบนี้เพิ่นสิเกิดตามฝั่งห้วยฝั่งฮ่อง รอบต่อไปพุ้นละพี่น้อง หลังโน้นสิเกิด ตอนนี้ก็เริ่มเกิดแล้วละ แต่ว่าดอกน้อย พี่เกด ไป ร่วมเดินทางลุ้นความหมานไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง <laughs> สองตา คนเดียวสองตา หวานจูมเพิ่น
จูมเด้อจ้า
นั่น อุ้ย ดอกงามแฮง
งามเนาะ
ได้แต่จูมจังสิจักตาเด้ เมื่อยก็สิเบินหาบ่ดอก
ซิมแต่เห็ดอยู่นี่ละ
ดอกแดงๆ นี่ หวาน จูมงามแฮงพี่น้อง
ขอรูปนี่
หวานจูมงาม
อุ้ย
พู้น
อีกจ้า
บัดบานบัดหลายเนาะ
แม่น
เมื่อวานสิคักพี่น้อง ผมขาลาย เอามันเต็มสามตาเด้อเฮามื้อนี้
แม่นจ้ะ พ่อใหญ่ส่องป่ากินข้าวยายเกดมาตำเห็ดบดดินเด้อพี่น้อง อุ้ย พี่จ้ะ มีแต่งามๆ เลยเด้อจ้ะพี่ ปาดขาเป็นขาเลยพี่น้อง คนนี้จ้าในองค์พุ่นจ้ะ พุ่นพุ่น เอ้า เขาทาอยู่ต้น นี่จ้ะ โอ้ย เอาคนอีกพี่น้อง โอ้ย แม่มีแต่จุ่ม หมู่หันยายเกดก็ไปตามเอาห้างแตนเด้อจ้ะ โอ้ย เขาทาเด้อจ้ะนี่
เอา ขมขาลายอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เอา ตัวนี้แดงขาลาย เอา ย่างแยกกันกับยายเกดเด้อพี่น้อง คันสิเอิ้นเพิ่นมากะไกล อู้ จูมงามแฮง แดงขาลายอีกสองจูมพี่น้อง
โอ้ บ่ทันใหญ่คักเนาะ
นี่ล่ะเห็ดเกิดฝนรุ่นนี่ที่ละนี่
สิออกคักเด้
รุ่นต่อไปเนี่ยพี่น้อง อีก 3-4 มื้อข้างหน้านี่สิคักอยู่ นี่เป็นผึ้งแดงรังแตก
เกิดหลายเนาะ
อีกดอกหนึ่ง มันสิมาเกิดตามเหง้าไม้เด้อ ปกติเห็ดตัวนี้ เอ้า ผึ้งทามอีกพี่น้อง
ผึ้งทามเนาะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ
เอ้า ตัวนี้แดงหยังนี่
ใส่เบิ่ง
แดงใบเล่บ่
<laughs>
แดงซี่พี่น้อง
แดงซี่
แดงซี่ขาลาย โอ้ย แดงขาลาย ดอกเพิ่นน้อยเบิ่งบ่ออก เอ้า คนค่าน้ำบาดนี้ ดอกบ่ใหญ่ก็แดงขาลายคือกันล่ะนี่
แดงขาลายนี่
ยกโซ่แด่พ่อใหญ่แล้ววะ ตัวนี้ผึ้งหวานพี่น้อง
ผึ้งหวานเด้อจ้านี่
เอ้า เริ่มแจ้งเริ่มเห็นเห็ดอยู่เด้อบาดนี้
แม่น อุ้ยเนาะ
น่ะ มันหลากหลายเห็ดคือกันล่ะพี่น้อง ขึ้นเขาสายๆ หมดนี่เนาะ
จ้า
อยากได้แต่จุ่มจังสีติละนี่
ใจมันบ่แม่นแล้ว หลายมื้อแล้ว พี่ทางหลัง
อีกดอกหนึ่ง
พี่ เผิ้งหวานเนาะ
ผึ้งหวาน ตัวนี้ผึ้งทาม
ผึ้งทามจ้า
โอ้ย คือนอนบ่ทันตื่นอยู่เนาะ
เอาเกียร์ถม
จุ่มหนึ่งพี่น้อง ลูกหลานน้องนงอยู่ข้างๆ เต็มอยู่เด้อพี่น้อง กะหมานทุกคนอยู่
เห็ดผึ้งต้นไม้เนาะ
แดงรังแตก ผึ้งต้นไม้ มันปูใหญ่พี่น้อง
บ่ได้เก็บจักเทื่อเด้นี่ เอ้า
บ่ค่อยได้เก็บ เพราะว่าบ่เก็บ จริงๆ เพิ่นก็หลายนี่ ใต้ใบตองนี่
ไส
เปิดเบิ่ง
เอ้า พี่เด้ เอ้า เขาท่าเห็ดผึ้งแดงพ่อใหญ่เหลี่ยม
เอ้า อยู่นำกัน แดงขาลายเด้นั่น
แม่นจ้ะ
มื้อสองมื้อเพิ่นสิโผล่ใบตองสิหลายอยู่ดอกพี่น้อง นี่มันปู
เก็บลองเบิ่งกัน
อุ้ย ถ้าเพิ่นบานเนาะ
แม่น
เห็ดบดดินเริ่มแล้วพี่น้อง
บดดินจ้า
หลังภูสองตาดอีกสองมื้อนี่คักอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เชื้อน้อยๆ เพิ่นนี่
ไหน
นี่ นั่น
เอาไว้เนาะ
อีกสองสามมื้อมาหาเอาโลดเด้อพี่น้อง เห็ดบดดินบนหลังเขาภูสองตาดนี่
เจ้าบ่มาหาบ่
บ่ เมื่อย คิดว่าเป็นละโงกดอกแรกของหลังภูสองตาดมื้อนี้ล่ะพี่น้องนี่ นั่น
เขาเจ้า
เป็นละโงกขาว
เขาเจ้าเก็บไปก่อนแล้วเด้
เขาเก็บไปก่อน กะกลางคืนเพิ่นเอาไป
แม่นน่ะ
น่ะ อุ้ย บาดนี้พี่น้องเบิ่งแน่
เก็บอยู่บ่
แดงขาลาย โอ้ย อยากเอาไว้จังสีได้เนาะ งามแฮงพี่น้อง
เอาไว้ ไว้เขาเจ้ามาปอเขาเจ้า
เบิ่งแน่
โอ้ย พี่น้องเลย พี่อีก
ดอกน้อยเพิ่นดอกสีซ้ำๆ เนาะ
แม่น
แนมบ่ดีบ่เห็นเด้อพี่น้องนี่ สายๆ มาเริ่มเห็นเด้อพี่น้อง แดงขาลาย
มื้อเช้าบ่เห็นนำเพิ่น
มื้อเช้ามันมืด จุ่มหนึ่ง มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แม่นจ้า
เพิ่นสิออกข้างบนเด้อพี่น้องบาดนี้ บนหลังภูนี่ล่ะ ผ่านมามื้อสองมื้อผ่านมาเขาเจ้าเก็บรอลำฮองนี่
แม่น
แต่ว่าอีกสองสามมื้อข้างหน้านี่ก็สิเป็นเทิงหลังล่ะพี่น้อง บาดนี้เทิงหลังโน่น โอ้ยมันคือเป็นตะหวานแต่บัดนี้
เนาะหวาน
เผิงหวานเด้อพี่น้องนี่แพ็คคู่เลย
ฟังแต่ว่าหวานเป็นหยัง
เผิงหวานคือเผิงหวา
เพิ่งหวา
เผิงหวาว่าแต่เผิงหวานพี่น้องเป็นเผิงหวาแกงหวานคือกันหนึ่งเผิงหวาพี่น้องที่แรกว่าเผิงหวานบ่แม่น
พี่อีก
มึงก็คักเป็นเผิงหวามีแต่จูมบาดนี่พูด
ใช่ค่ะข่อยเนี่ยโอ้พี่
นั่นละเป็นเผิงหวานนั่นเพิ่นเริ่มบานแล้ว
แม่น
นี่เผิงหวาเริ่มเกิดใหม่ที่ละ
เกิดใหม่จ้า
มีแต่จูมเผิงหวาแล้วก็ที่เป็นเผิงอันนั้นเนาะ
เพิ่งเขาดง
เผิงช็อกโกแลตเฮ็ดบดดินพี่น้องบาดนี้ มื้อฮื้อนี่หาบนั่งๆเมื่อเลยเด้อพี่น้องนี่
เนาะ
หลายแท้มื้อฮื้อนี่ แม่นความผมเว้าเด้อพี่น้องนี่มื้อฮื้อนี่หลังภูสองตาดมาเอาโหลดเฮ็ดบดดินนี่เมืองดอกน้อยๆเพิ่นเต็มเป็นแผ่นอยู่พี่
ขึ้นบ่ได้เพราะสองมือสอนได้ยายเกด
สิจีดซี่ๆไม้ให้พี่น้องหลังภูสองตาดนี่เฮ็ดบดดินพูน
โอ้ย
พูนมื้อฮื้อนี่เต็มที่พี่น้องเพราะมันเว้าเล่นเด้อพี่น้องนี่หลังภูสองตาดพูนพูน
พี่น้อง
มื้อฮื้อนี่บ่อยากได้ก็ได้นี่
หัวกัน
คักอีหลีมื้อฮื้อนี่ถ้าเบิ่งโลดพี่น้องนี่กำลังสลอนขึ้น
มือฮื้อพอดีเนาะ
มื้อฮื้อนี่โอ้ยจักสิว่าจังไดล่ะนี่เทิงสิเป็นปลาล่างเทิงสิหลังภูสองตาดล่ะพี่น้องคิดว่าคัก FC พี่น้องที่ชื่นชอบเฮ็ดบดดินนี่ก็ประมาณ 2-3 มื้อรอก่อนพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่
ตอนนี้ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่หลายแต่เก็บบ่ค่อยได้แต่บางเทื่อก็เอาอยู่ได้ละเนาะพอได้แกงนะ
พี่ตัวนี้งามพ่อใหญ่
โอ้ย
แต่รุ่นนี้เนาะ
รุ่นนี้ของไทยนี่รุ่นนี้เต็มใจเก็บเด้อพี่น้องนี่
พี่
นั่นรุ่นนี้หน่อยบ่เต็มใจปานใดยิบๆเอาฮะโอ้โหนี่คักแท้เนาะยายเกดแม่นเบิดบ่ปุ่น
แม่น
โอ้ย
มันหังน้อยบ่อยากเก็บปานใด
ฮะพากันมุ่งหน้าเดินทางกลับรถเด้อพี่น้องบัดนี้ลุ้นน้ำกันสิได้สิมันบ่ตอนเดินทางกลับรถพี่น้อง มานำกันหลากหลายคนอยู่มื้อนี้ลูกหลานน้องนุ่งลุงมาเป็นทีมอยู่พี่น้องมื้อนี้ฮะตัวนี้ผึ่งหลังแตกหรือว่าผึ่งต้นไม้พี่น้องเป็นยังไงสาวปอบหมานอยู่บ่น้องนุ่งสวัสดี FC พี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้แม่นะพ่อนะ
สวัสดีครับ
หมานคือกันบ่พ่อ
หมานคือกันครับคุณ
พูน
ตาหมื่นครับตาหมื่น
ตาบ่แม่นกระตาเนาะกระบุงเนาะ
กระบุง
อุ้ยเกือบ
หมานอยู่ครับหมานอยู่
ฮะพ่อเพิ่นก็หมานคือกันทิมถ่ายด้วยยายเกต
นางเอกก็ปิดถ่ายเลยเนาะ
ตอนมาหาวกว่าหมู่เหมือนย่ำกลับทิมถ่ายบัดนี้
โอ้ยลงเร็ว
บ่ธรรมดาคือกันเด้อพี่น้องยายเกตเบิ่งแน่
บ่ธรรมดาละเนาะคนหมานหนุนจะสี
บ่ทันแล้วได้พี่น้องยังสิไปต่อปลาล่างอยู่เทื่อฟุกเทื่อหมานอีกเนาะ
สิไปจอบเฮ็ดละโงกหมู่เก่ากันจ้า
ส่วนกระต่ายอีกกระตายก็อยู่น้ำผมนี่ล่ะพี่น้องหมานหลายอยู่มื้อนี้ฮะเดินทางลงเขาหมายที่มามื้อนี้ก็เป็นผู้สองตาลล่ะพี่น้องผู้ที่ ดังๆ อ่ะละ ไผก็ได้ไผก็หมาน
เอฟซีเรียกร้องให้ยายเกดขึ้นภู โอ้ย มันบีบขาเด้อมื้อแลง
<laughs> เอฟซีว่าไผก็ได้ขึ้นไปเบิ่งแน่ว่าติ จัดให้แหละพี่น้อง กะหมานอยู่ ส่วนอีกตาที่ผมสะพายอยู่ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง นี่ แบบย่างงามเลยพี่น้องคุณ บ่เต็มกระตา เป็นกระบุงพี่น้องตัวนี้ นี่แต่จุ่มงามๆ พุ่น เป็นผึ้งขมขาลายหรือว่าผึ้งหวายล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง มาหมายป่าล่างพี่น้อง นั่น ละโงกไม้เดิม หมานอีกคือเก่าพุ่น พันธุ์บิ๊ก พันธุ์ยักษ์พี่น้องอยู่นี่
เอาภาพแน่จักบาท
งามแฮง เอาเลย โอ้ ลุยป่าล่างอีกจักคราวพี่น้องค่อยกลับ อีกจุ่มหนึ่ง ลงมาป่าล่างมาหมานละโงกเด้อพี่น้องบาดนี้
อุ้ย
อุ้ย หากใหม่เนาะ เอาลงป่าล่างหมานละโงกเด้อพี่น้องบาดนี้
อุ้ย งาม
พอหมานบ่ทันหยุดเนาะ
ยังจ้า นี่หม่องเขาเจ้าเอา
พ้อละโงกอีกบ่ยายเกด
พ้อละโงกหม่องหมู่บ้านสองจุ่ม พ่อใหญ่เรียบมาเบิ่งเลย แพ็คคู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่
หลายคู่เลยบ่
สาม
อุ้ย เข้าท่าเลยพี่น้องบาดนี้พี่น้อง มีแต่จุ่มงามๆ บาดนี้ เข้าท่าเด้อพี่น้องมื้อนี้
หมู่บ้านได้สองจุ่ม
ขึ้นสองตาดกะหมานเห็ดผึ้งเนาะ
จ้า
ทั้งผึ้งขาลาย ทั้งผึ้งแดงขาลายพี่น้อง ลงป่าล่างหมานละโงกยักษ์บาดนี้
มา
เบิ่งแน่พุ่น เป็นสายอยู่พุ่น พุ่น เอาเป็นกองยาวๆ พี่น้อง พ้อกันยาวๆ แน่มื้อนี้ จุใจเลยล่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแน่พุ่น
ข่อยขึ้นนำแต่มื้อเช้าแล้วนี่
อุ้ย ถิ่มป่าล่างขึ้นป่าบนพี่น้องมื้อนี้
กะหมานคือกัน
ข้าอยู่สองตาดกะหมานอยู่
แม่นจ้า
กลับลงมาป่าล่างกะเห็ดเฮาคือเก่าเนาะ
จ้า
ยังคือเก่า อุ้ย หล่นตาแล้วพี่น้องบาดนี้พู้น <laughs> หมานคักแฮงมื้อนี้
อุ้ย
อุ้ย
หมู่บ้านเก็บอยู่หั่น
เริ่มโผล่ขึ้นหลายแล้วเนาะ ละโงกเนาะ อีกจุ่มหนึ่ง ฝนกะแหลมาเพราะฝนบาดนี้ เห็ดกะหมานเพราะเห็ด
ไปเฮาเมือได้
วกกลับรถเนาะ
วกกลับรถ
ย่านฝนห่ำ มืดมาเป็นตาย่านเนี่ยพี่น้องพุ่น อ่ะ ก่อนกลับ เอามาเบิ่งเบิ่ง ตับปอบ น้องนุ่งร่วมเดินทางกับกระบุงบักใหญ่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น มาป่าล่างหมานละโงกเหลืองเนาะ
แม่นจ้ะ
อู้ เห็ดบดดินยักษ์เพิ่นกะได้ตัวนี้
ตามไม้เก่าเด้นี่
ตามไม้เก่า ยายเกดกะหนักคือกัน เจอละโงกขาวเป็นแถวเลยว่างั้น ไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานกลับบ้านพี่น้องบาดนี้ เอ้า ท่าทางบ่ดีแล้วพี่น้อง คือสิแม่นกลับบ้านแล้วพี่น้องบาดนี้ ฮ้องบึมๆ มาเป็นตาย่านแฮงเนาะ มืดตึ๊บมาแล้วพี่น้อง นี่ล่ะจังว่าเห็ดเกิดดี ฝนมาทุกมื้อทุกมื้อช่วงบ่าย บางหม่องก็หนัก บางหม่องก็บ่หนักพี่น้อง ยอดได้ยอดหมาน ปุ้ย น้อยยายเกด
ข่อยบ่อยากปากเลยนี่
ละโงกพันธุ์จัมโบ้พี่น้องดอนนี่ เข้าท่าแฮงพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นสองตาดกะหมานคักหมานแน่อยู่ ลงป่าล่างกะมาหมานเห็ดระโงกบาดนี้ ขึ้นสองตาดมีทั้งแดงขาลาย ทั้งเห็ดผึ้งขมขาลายเนาะ
จ้า
โอ้ คักอยู่ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับพี่น้องบาดนี้ อยากอยู่ต่ออยู่แต่ว่าสภาพอากาศบ่เป็นตาอยู่
อยู่บ่ได้
เพิ่นเมิดมาแล้ว มื้อวานนี่ก็สรุปคลิปเอายอดได้ยอดหมานให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบฟ้าวๆเลยมื้อวานนี่ ฝนตกห่ำ มื้อนี้ก็สิคือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้า เว้าหลายยายห่างบ่ได้พี่น้อง เบิ่งแน่ อุ้ย นี่หลังภูสองตาดเด้อพี่น้อง เห็ดตัวนี้ เป็นแดงขาลายเนาะ
แม่นจ้า
แดงขาลาย เห็ดผึ้งทั่วไปล่ะพี่น้อง พวกเห็ดผึ้งข้าม ผึ้งท่าม พวกนี้ล่ะ แล้วก็เป็นขมขาลาย หลังจากนั้นก็เดินทางลงมาป่าล่างมาหมานเห็ดระโงกยักษ์พี่น้องเบิ่งแน่ น้องนุ่งเพิ่นก็หมานเนาะว่างั้นเนาะ
จ้า
ระโงกเหลือง เพิ่นหมานระโงกเหลือง ส่วนยายเกดไปเจอเอาระโงกขาวเป็นหมู่เป็นดงเลยพี่น้องเบิ่งแน่ ข้างล่างก็สิเป็นเห็ดแดง เอ้ย เป็นเห็ด
ผึ้งขมขาลาย
ขมขาลายเนาะ
แม่นจ้า
มาจากหลังสองตาดล่ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้หมานสุดยอดเลยทั้งระโงกทั้งเห็ด พี่น้อง สำหรับคลิปเสาร์วันที่เท่าใดยายเกด
ข่อยลืมมื้อ
วันที่ 19 เนาะ
แม่นจ้า
19 พฤษภาคมพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานกัน โอ้ย สะออน เริ่มหลากหลายขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ป่าล่างก็ได้ ขึ้นสองตาดหมานสารพัดเห็ดผึ้ง ลงป่าล่างหมานเห็ดระโงกบาดนี้
โอ้ย แนว
แต่ว่าป่าล่างนี่บ่โดนเด้ บูมแท้ระโงก
บูมแท้ระโงกจ้ะ
เขาท่าอยู่พี่น้อง เอ้า เว้าหลายยายห่างบ่ได้พี่น้อง มืดมาแล้ว ตกดีคัก บ้านเอฟซีพี่น้องทางใดฝนบ่ตกกะเอิ้นเอาเด้อพี่น้อง ตกดีแฮงบ้านคนส่องป่าตอนนี้ เอากลับบ้านก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่มื้ออื่น ลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ยายเกดพอใจกับผลงานคักมื้อนี้
โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ขึ้นภูกะเมื่อย มาป่าล่างนี่ก็สุดยอดคือกันเห็ดจ้ะ
หมานสุหม่องเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นก็สิลองลุ้นป่าล่างเนาะ
จ้า พักผ่อนมื้ออื่น
เออ เอากลับบ้านก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ